เขาให้ตายค่า ฝูงปูปลาบังดองกระขอดเขือนจนเบิดแล้วหาหนทางบ่มีแล้วได้เอาแมวมาแห่พญาแถนขั้นเจ้าบ่เดียวและย่านแต่พวกผู้ขานี่ตายทิมอีหลี อีกอันหนึ่งว่าสาธุเด้อแห่นางแมวเทียนี่โหดนางแมวเทียนี่ใหญ่พวกผู้ขาได้เป็นบาปเป็นกรรมสิ่งที่พากันทำก็เพื่อจะขอฝนฟ้าขอแต่เทวท่านพญาแถนให้เจ้าได้หลิงลำให้น้ำฝนอยู่ฟ้าให้น้ำฝนอยู่ฟ้าลงมาพื้นแผ่นดินแน่ทอน สาธุ
ชาวบ้านวังแคนขอร่วมสืบสานวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของพี่น้องชนชาวอีสาน ในนามแห่นางแมวเพื่อขอฟ้าขอฝน จากองค์พญาแถน พิธีอันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้นะครับ แล้วก็ร่วมสนุกไปร่วมกันกับขบวนเซิ้งแห่นางแมวเชิญครับ
เต่าอีแม่นางแมว สาวนางแมวนี่มาขอไข่ ขอว่าได้ขอฝ่าขอผล ขอน้ำมันต์กะหนให้อ่อยแน่ บ่ได้ข้าจ้างแมวไข่บ่มา บ่ได้ปลาหนูกับเขา บ่ได้เข้าเราเด็ดกันมา เขาได้เขาเราโทษกันที่ลาว แม่เขาเอ้ยกะยะเบาขายดู เขาปลูกลูกน้อยเพิ่นแพง ตาเว้นแดงไอ้คนที่ลงมา ตาเว้นคำไอ้คนนำลงมา ดังแข้งแข้งขามดงมานี่